เนี่ยผมเชื่อเลยว่าพี่น้องหลายๆท่านนี่คงเจอปัญหาเหล่านี้ครับ ใบมันเหลือง ใบมันแห้ง นี่แห้งแบบนี้พี่น้องแล้วก็ร่วงแล้วก็ล้น เนี่ย ใบมันจะบ่ซื่น จะตกตุบสูบลงแบบนี้แบบนี้ เนี่ยจะบ่ตั้งแบบนี้เนี่ย ปัญหาเหล่านี้นี่ ส่วนมากสิเกิดช่วงหน้าฝนพี่น้อง เนี่ย หัวมันเน่าบ่เน่าครับพี่น้องลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาเรียนรู้ เกี่ยวกับอาการเหล่านี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังทุกๆท่านครับมาพบกับพ่ออีกเช่นเคยครับพี่น้องฮักกันไปดีกว่าสร้างกันครับ พี่น้องครับ หลายๆท่านเจอปัญหาเรื่องฝนแม่นบ่พี่น้อง ฝนนี่ตกดีดีเด้ทางบ้านผมจังหวัดบึงกาฬเฮือนครับ ตกมานี่3 เดือนแล้วพี่น้อง แทบจะบ่เห็นแดดเลยล่ะแต่ละมื้อ เห็นแดดประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมง บางมื้อก็พอได้ฉีดปุ๋ยทางใบเนี่ยบางมื้อก็แทบจะบ่ได้ฉีด บางมื้อก็บ่ได้เฮ็ดงานครับ นี่แหละเป็นช่วงหน้าฝนแล้วก็ปีนี้นี่ ฝนจะออกช่วงประมาณปลายตุลาครับ เพราะว่าฝนมาช้าแล้วก็จะออกช้าเฮือนครับปีนี้ ผลกระทบหลายๆเขาฮ้องว่าอหย่างกว่า นารินโยป่ะเกี่ยวกับพวกฝนผมก็บ่พอสิรู้ปานใดครับเกี่ยวกับนั้น นี่ครับนี่มันสำปะหลังที่ พี่น้องเจอปัญหาหลายๆคน เกี่ยวกับอาการเหล่านี้ใบเหลือง ลักษณะแบบนี้ แต่พี่น้องหลายๆท่านก็ขวดเบิ่งหัวมันสำปะหลัง แต่ก็หัวบ่เน่า น้ำก็บ่ได้ขัง อาการแบบนี้นี่ เนี่ย มันสำปะหลังบ่ตายเด้อพี่น้องเด้อ อาการแบบนี้นี่มันเกิดขึ้นเพราะว่า มันสำปะหลังเฮานี่ บ่สามารถสังเคราะห์แสงได้ครับ เพราะว่า นี่พี่น้อง ท้องฟ้านี่ล่ะฝนนี่ล่ะ มันตกลงทุกมื้อทุกมื้อผมจะอธิบายสู่พี่น้องฟัง ฝนตกลงทุกมื้อทุกมื้อ แล้วก็บ่มีแดด บ่มีแดดให้มันสำปะหลังเฮาสังเคราะห์แสงได้ ก็คือมันสำปะหลังเฮานี่ เพิ่นดูดสารอาหารขึ้นมา ทางลำต้นแล้วที่นี่ขึ้นมาสู่ใบ ขึ้นมาสู่ใบแล้ว สังเคราะห์แสงบ่ได้ที่นี่ ก็คือปรุงอาหารกินบ่ได้แหละพี่น้องว่าง่ายๆคือปรุงอาหารกินบ่ได้ มันจะมาอ้างอยู่ที่ใบที่นี่ ในตอนเมื่อที่บ่มีแดดมาอ้างอยู่ที่ใบแล้วเฮ็ดจังไดล่ะต้นมันสำปะหลัง ค่อยสิอยู่รอด เขาก็ต้องสลัดใบถิ่มครับ สลัดใบถิ่ม เพื่อความอยู่รอด ก็คือเฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังนี้ บ่ตายทั้งต้น ก็คือต้องสลัดใบถิ่มเป็นบางส่วนพี่น้อง จะบ่เน่าหมดเด้ จะบ่เหลืองหมดเด้ ให้พี่น้องสังเกตเนี่ย ใบนี้ปกติเห็นบ่ เนี่ย นี่ก้านตัวนี้มานี่ตัวนี้ปกติ ตัวนี้ปกติ ตัวนี้เหลือง ตัวนี้เหลือง ข้างบนนี่จะปกติ ถ้าในลักษณะแบบนี้นี่ พี่น้องตัดประเด็นออกไปเลยครับบ่แม่นมันเน่าครับ บ่แม่นหัวมันเน่าเป็นแบบนี้ หัวมันเน่าจะเป็นอีกลักษณะแบบหนึ่ง หัวมันเน่านี่ จะเหลืองตั้งแต่ด้านล่างเลยพี่น้อง ตั้งแต่ใบแรกเลยล่ะใบที่อยู่ใต้ดินนี่ ติดดินนี่ จะเหลือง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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา จนฮอด ใบส่วนที่สูงที่สุด จนเหลือแต่ยอดนี่พี่น้องจนเหลือแต่ส่วนยอดนี่ ประมาณ 2-3 ใบอยู่ยอดนี่นี่คือเน่า ถ้าเป็นในลักษณะแบบนั้น ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้นี่บ่แม่น คือมันสำปะหลังปรุงอาหารบ่ได้ เพื่อความอยู่รอดของมันสำปะหลังก็ต้องสลัดใบถิ่มครับ สลัดใบถิ่มให้เหลือหน่อยที่สุดเพื่อความอยู่รอด เพราะว่าดูดสารอาหารดูดแร่ธาตุขึ้นมาแล้ว เลี้ยงมาจากทางลำต้นนี่มาสู่ใบเพื่อที่จะสังเคราะห์แสง ฝนกระตกสู่มือ แดดกระบ่มีที่นี่2 มื้อ 3 มื้อผ่านไปเรื่อยๆปรุงอาหารก็ปรุงบ่ได้ ถ้าแม่นใน บ้านเฮาก็เปรียบเทียบใส่กับท่อน้ำยางนั่นล่ะ ท่อสายยางเนาะท่อสายยางที่เฮาเปิดน้ำนะพี่น้อง เฮาเปิดน้ำแล้วเฮาดัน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 น้ำไปเรื่อยๆมันสิแตกได้บัดนี้ท่อน่ะมันบ่มีทางออกครับอันนี้คือกันบ่มีแสงที่จะมาสังเคราะห์อาหาร สังเคราะห์ปุ๋ยที่อยู่ในบริเวณเรานี่ ก็เพื่อความอยู่รอดเฮ็ดจังได เนี่ย ต้นมันสำปะหลังที่อยู่รอด หัวมันจะบ่เน่าต้นจะบ่เน่าจะบ่แห้งตายก็ต้องสลัดใบถิ่มเป็นบางส่วนครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้เด้อพี่น้อง ให้พี่น้องสังเกต เนี่ย เห็นบ่ เนี่ยจะเป็นส่วนกลาง ส่วนใต้ปกติเขียวแหล่ปื้อๆคือเก่า เนี่ยเขียวแหล่ปื้อๆคือเก่า แต่ใบส่วนกลางจะเน่าโอ้ยบ่แม่นจะเหลือง บ่แม่นจะเน่าบ่ผิดพี่น้อง เนี่ยจะเน่าแล้วจะแห้ง ใบส่วนบนเด้บัดนี้ปกติ เนี่ยถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้ให้พี่น้องไปพิจารณาไปพิสังเกต ต้นมันสำปะหลังเจ้าของที่อยู่น้ำสวน ให้พี่น้องออกไปเบิ่งแหน่มาในเบิ่งแหน่ บ่แม่นว่าอยู่แต่บ้านฝนตกก็อยู่แต่บ้านนอนเว้นซื่อๆครับต้องออกไปเบิ่งไปวิเคราะห์ต้นมันสำปะหลังเจ้าของว่า มันเป็นอาการเหล่านี้มันเป็นอาการแบบใดจังซี่นะครับ อาการเหล่านี้นี่บ่แม่นอาการเกี่ยวกับพวกเพลี้ยนะครับเด้อ ถ้าเพลี้ยไฟลายแดงกินนี่ เพลี้ยไฟลายแดงกินนี่จะเป็นวงครับเป็นวงแบบเป็นใหม่ๆ ใหม่คือสีแบบนี้แหละครับสีน้ำตาล จะใหม่เป็นวงอยู่สี่แล้วก็ทีวงกว้างใบก็จะเหี่ยนออก จะเป็นในลักษณะแบบนั้นถ้าเป็นแบบนี้บ่แม่นครับ บ่แม่นต้นมันเป็นโรค แล้วก็บ่แม่นต้นมันเน่า หัวมันเน่าบ่แม่นครับ นี่คืออาการมันสำปะหลังเฮาสังเคราะห์แสงบ่ได้ปรุงอาหารบ่ได้และเพื่อความอยู่รอด การปรับสภาพของต้นมันสำปะหลังก็ต้องสลัดใบบางส่วนถิ่ม เพื่อความอยู่รอดครับพี่น้อง เป็นยังไงครับที่นี่ พี่น้องงงหรือพี่น้องเข้าใจครับนี่เห็นบ่ เนี่ยขนาดต้นนี้ใหญ่เลยเนี่ย ก็ต้องสลัดใบออกเพราะว่าฝนตกมา แทบแรม3 เดือนแล้วเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่ แต่ใบด้านล่างปกติ เนี่ย แต่สลัดใบถิ่มเป็นบางส่วนเพื่อความอยู่รอดครับ เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะแต่พี่น้องบ่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้ ทางเพจก็สามารถส่งรูปเข้ามาถามผมได้ครับว่าอาการมันเป็นแบบนี้แบบนี้นี่มันเป็นยังไงสิครับก็ส่งภาพส่งรูปเข้ามาได้ผมก็สิให้คำตอบพี่น้อง ทางช่อง YouTube ก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้คือกันครับ และก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าพี่น้องเห็นต้นมันสำปะหลังเจ้าของ สูงพี่น้อง สูงอาดหลาดงาม เนี่ย เป็นในลักษณะแบบนี้ ผมสิบอกพี่น้องเลยว่าอย่าดีใจครับ มันมีทั้งพิษร้าย เอาง่ายๆมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ มีข้อดีและข้อเสียด้วยพี่น้องเพราะว่าปีที่ผ่านมาผมเคยเจอแล้วหลายๆปีที่ผ่านมานี่ ก็ผมจึงมาถึงจุดๆนี้ได้ ต้นงามหลาย หัวมันจะบ่ใหญ่ครับ ต้นบ่งามหัวมันใหญ่พี่น้องเคยได้ยินบ่คำว่าต้นบ่งามหัวมันใหญ่ต้นใหญ่หัวมันน้อย จะเป็นในลักษณะแบบนั้นล่ะครับ ลักษณะแบบนี้เขาฮ้องว่าใหญ่บ่ถือทหารครับ สูงอาดลาดพูดแล้ว บ่ต้องห่วง ความงามเนี่ย สูงเสียดฟ้าพุ่น สูงแบบ3 เมตร 4 เมตรพุ่นครับ แต่บ่มีหัวพี่น้อง บ่มีหัวโผล่ออกมาให้เห็นในลักษณะแบบนี้ ผมเชื่อเลยว่าพี่น้องนี่ ถ้าเจอต้นมันสำปะหลังเจ้าของงามในลักษณะแบบนี้แหละยิ้มแล้ว ยิ้มไว้แล้ว โอ้ปีนี้เสียผลผลิตหลาย ปีนี้เกินคาดแน่นอน สิเป็นแบบนี้ ผมเชื่อเลย พี่น้องต้องเจอในลักษณะแบบนี้แน่นอน พี่น้องอย่าชะล่าใจครับ ให้พี่น้องหันมาถามเจ้าของเบิ่งสุก่อนว่า ต้นมันพี่น้องที่งามขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นี่ เนี่ย พี่น้องใส่ปุ๋ยหยัง พี่น้องใส่ปุ๋ยหยังให้พี่น้องกลับคืนไปคิดไปพิจารณาด้วยครับ ถ้าพี่น้องใส่4600พี่น้องอย่าหวังเลยว่าหัวมันพี่น้องจะใหญ่4600นี่มันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าไนโตรเจนสูง ผมเห็นพี่น้องหลายๆท่านนี่ละสวนใกล้ๆกันกับผมนี่แหละ มันปีนี้เพิ่นงาม สูงอาดลาดทั้งสี่แหละพี่น้อง ผมก็เลยมาคิดพ้อว่า ช่วงปีที่ผ่านมาผมก็เคยเจอคือกันในลักษณะแบบนี้ยิ้มเปื่อยพุ่นแล้วยิ้มเขียวแห้งพุ่นแล้วมันงามเด้ แต่เวลาขุดที่นี่หัวมันผสมต้นครับ ผมก็เลยคิดมาย้อนเบิ่งว่า มันเป็นเพราะหยัง เป็นเพราะ ผมใส่ไนโตรเจนหลายเกินไปไนโตรเจนที่มาจากฝนนี่ก็หลายแล้ว แล้วก็มาใส่ไนโตรเจนที่ ในรูปแบบปุ๋ยอีก นี่แหละพี่น้องแล้วก็ไนโตรเจนที่มาจากน้ำหมักอีก เบิ่งดูทีนี่บ่ให้ต้นมันสำปะหลังเฮางามได้จังไดเอา บ่ให้ต้นมันสำปะหลังสูงได้จังไดแม่นบ่พี่น้อง นี่แหละ พี่น้องอย่าชะล่าใจครับให้พี่น้องไปพิจารณาเจ้าของ ถ้าเห็นต้นมันสำปะหลังงามในลักษณะแบบนี้แล้ว ผมเคยบอกเคยเตือนพี่น้องหลายๆครั้งแล้ว หลายๆครั้งหลายๆเทื่อ ผมพยายามบอกตลอดว่า ถ้าต้นมันสำปะหลังงามแล้วให้หยุดใส่ไนโตรเจน ให้หันมาใส่โพแทสเซียม ให้หลายๆเพื่อหยังเพื่อหยุดการเจริญเติบโตหยุดให้ต้นมันมันสูงขึ้นครับ ให้มันลงว่าง่ายคือให้มันลงหัวให้มันมีหัวให้มันไป เอาสารอาหารมาบำรุงที่หัวมันสำปะหลังอย่างเดียว ถ้าบ่จังซั่นน่ะ สิเฮ็ดให้ มันสำปะหลังเฮานี่ หัวน้อยครับ กลายเป็นต้นใหญ่ เนี่ย สิกลายเป็นต้นใหญ่ลำต้นนี่ซ้ำแขนหมดแล้ว แต่ของผมนี่ผมรู้แล้วตั้งแต่ที่แรกแรกเลยล่ะ เพราะว่าผมใส่หยังใส่หยังนี่ผมสิวิเคราะห์แล้วผมสิคำนวณแล้วผมสิจดไว้ตลอด ผมสิบ่ให้ผิดพลาดสิบ่ให้ ผิดคือ ผิดพลาดคือจังผ่านๆมาที่ผมเคยเฮ็ดเนี่ยครับ นี่คือมัน5 เดือนละพี่น้อง5 เดือนละเข้า5 เดือน ใบก็เริ่มร่วงแล้วล่ะเริ่มแห้งแน่ร่วงแน่ล่ะ เนี่ย ยังมีฝนอยู่ก็เลยใบก็เลยบ่ค่อยร่วง พี่น้องอย่าชะล่าใจเด้อพี่น้องเด้อผมเป็นห่วงพี่น้องครับ เพราะว่าประสบการณ์ตรงจากผมนี่ล่ะ ที่เจอ ท่อนมันนี่สูงอาจลา4 เมตรพู้นแหล้วถ้าพี่น้อง FC ผมที่เคยติดตามผมจะเห็นช่วงที่ผมเก็บท่อนพันธุ์มันสำปะหลังไว้นะ ช่วงที่ผมเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการเก็บท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะ นั่นแหละพี่น้องสูงบ่พี่น้องใหญ่บ่ เทิงสูงเทิงใหญ่บ่ต้องห่วงครับแต่หัวมันนี่บ่สม บ่สม ถ้าพี่น้องอยากเอาเก็บไว้ท่อนเฮ็ดท่อนพันธุ์ได้ครับ พี่น้องบำรุงได้เลย บัดนี้สวนอื่นที่แปลงอื่น ที่ต้นมันบ่ใหญ่แบบนั้น หัวมันผัดใหญ่ นั่นแหละพี่น้องให้พิจารณาครับ เนี่ยผมงดใส่ไนโตรเจนแล้ว เพราะว่าไนโตรเจนจากฝนเนี่ยจากเทิงฟ้านี่ก็หลายแล้วครับพี่น้อง พี่น้องก็สิบ่เข้าใจอีกเนาะว่าไนโตรเจนที่มาจากฝนนี่ มันคืออีหยัง ไนโตรเจนที่มาจากฝนนี่ผมจะอธิบายให้พี่น้องฟัง คือรอบตัวเฮานี่ น้ำอากาศนี่มีไนโตรเจนทั้งหมดครับ แต่เฮานี่บ่สามารถที่จะ เอามาให้ต้นมันสำปะหลังเฮากินได้ มาปรุงอาหารได้พี่น้อง คือต้องรอให้ฝนตกอย่างเดียว ฝนตกถืออากาศแล้วมันจะเปลี่ยนสภาพครับ มันจะตกมาเกาะ ใบมันสำปะหลังนี่ มันจะเปลี่ยนสภาพเป็น เพชรให้มันสำปะหลังเฮานี่ กินได้ครับ คือนำไนโตรเจนมาปรุงอาหารได้นำไนโตรเจนมาใส่ได้ครับคือว่าง่ายคือใส่ได้นั่นแหละพี่น้อง คือฝนตกลงสะล่างลงมา ถืออากาศสะล่างลงมาแล้วมาตกลงใส่ใบมันสำปะหลัง แล้วก็พืชนำไปใส่ประโยชน์นั่นคือไนโตรเจนมาจากฝนครับเขาเรียกว่าไนโตรเจนมาจากฝนให้พี่น้องเบิ่งว่าช่วงใดปีใดฝนตกดีๆนะต้นมันสิงามถ้าช่วงใด ฝนหน่อย ต้นมันสิบ่งามเดี๋ยวเราก็ต้องใส่ ปุ๋ยไนโตรเจนมาซอยครับเพื่อจะให้ต้นมันเฮางามในปีที่ฝนแรง จะเป็นในลักษณะแบบนั้นเพื่อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง มาเบิ่งพอ มีกำลังใจ พอมีแห้งในจังหน่อย นี่คือผม ใส่ปุ๋ยระเบิดหัวแล้วพี่น้องตั้งแต่อายุ3 เดือน ผมทำการเปลี่ยนแปลงละผมบ่เฮ็ดคือเก่าละ เฮ็ดคือเก่ามันผิดพลาดครับ ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงเลย ผมเลย พลิกแพลงละ ก็เลยมาบอกพี่น้องนี่แหละครับมาแนะนำพี่น้องนี่แหละ เนี่ย เป็นไงครับ ซ้ำแขนล่ะ เนี่ย ถ้าเฮาบ่ใส่ปุ๋ย โพแทสเซียม บ่ใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมนี่หัวมันสิบ่ใหญ่เด้พี่น้อง เนี่ยหัวมันสิน้อยจะบ่ใหญ่ขนาดนี้ อันนี้ใหญ่แล้วนี่ขุดขายได้แล้วนี่ และพี่น้องก็ถามผมเข้ามาหลายว่า มันสำปะหลังที่ผมปลูกอยู่นี่ ได้ใส่ ปุ๋ยทางดินบ่โอ้มีอีกหัวที่ข้างใต้อยู่ครับ ได้ใส่ปุ๋ยทางดินบ่ ผมบ่ได้ใส่เด้อพี่น้องเด้อปุ๋ยทางดิน ผมฉีดทางใบอย่างเดียวดกดิพี่น้องดกดินี่ โอ้ควรพี่น้องเบิ่งกันนะ ถือว่าดกดิครับนี่ เนี่ย พี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ครับ นี่ตรงหัวซ้ำแขนหมดแล้วนี่ ว่านะให้ขวดไปเจอเรื่อยนี่ ว่านะอยู่นำกัน3เลยทีนี่ <laughs> ขวดมองเดียวพี่น้อง ขวดมองเดียวเจอเลยนี่ เนี่ยซ้ำแขนหมดแหละ เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยหนึ่งสองสามแต่อันบักรากน้อยๆนี่ก็สิกลายเป็นหัวอีกนี่บ่นี่ เห็นบ่นี่ นี่ขนาดรากน้อยๆออกมานี่ยังสิกลายเป็นหัวคิดเบิ่งโลดพี่น้อง มันดีส่ำใดครับปุ๋ย ทางใบ พี่น้องจะคิดว่าแต่ปุ๋ยทางดินดีครับ ใส่ปุ๋ยตัวใดเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งถือซองมันมาอยู่ครับ บ่แม่นถือซองหรอกเก็บไว้อยู่ที่ดินเมื่อกี้นี่แหละ <laughs> นี่พี่น้อง นี่มีขี้ดินมีห้อยน้ำอยู่นี่ 0-0-60 ครับบ่จำเป็นต้องยี่ห้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องที่ไปใส่ยี่ห้อใดก็แล้วแต่พี่น้องครับ สะดวก พี่น้องสะดวกซื้อยี่ห้อใดก็ใส่ครับ ผมใส่กับตัวนี้เนี่ยฉีด เนี่ยตัวนี้พี่น้อง เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสารเสริมประสิทธิภาพครับ แร่ธาตุมากกว่า15ชนิด ผมก็ใส่ตัวนี้แหละ ผสมกันกับตัวนี้ เนี่ย ฉีด ทางใบอย่างเดียว สลับกับลงดินนำแน่ ให้เบิ้งพุ่นนะหัว นี่แหละพี่น้อง พี่น้องข้องใจในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้ครับ มีเรื่องดีๆสาระดีๆผมก็พยายามเฮ็ดแต่ก็พยายาม เอามาเล่าให้พี่น้องได้เข้าใจง่ายๆและให้พี่น้องเรียนรู้ไปนำผมครับ เพราะว่าผมบ่อยากให้พี่น้องลองผิดลองถูก ถ้าพี่น้องลองผิดลองถูกแล้วหมดเงินหลายครับ ปุ๋ยเคมีนี่เคมีเม็ดถุงๆนึงนี่ ถ้ายูเรียนี่ซุมื้อนี่ก็800กว่าบาทแม่นบ่ครับ850บาท เดี๋ยวนี้ บัดนี้ปุ๋ยสูตรเสมอ15 15กับ1,050 1,020 1,100แล้วแต่ครับพี่น้องแล้วแต่พื้นที่ ก็ถือว่าแพงดีครับ แล้วที่นี่ปุ๋ยทางใบคือจังผมใส่นี่ ถือครับ คือจังซองเขียวๆนี่ เนี่ย ถ้าซื้อแยกก็ประมาณ490บาท490บาทใส่ได้อยู่20ไร่ ตัวนี้0-0-60 72บาท แล้วแต่บางที่บางหม่องก็ขายแพงอยู่ครับ แล้วแต่พี่น้องซื้อได้ แล้ววันนี้72บาทกับนี่ก็รวมกันกับประมาณ600กว่าบาทพี่น้อง ฉีดได้ตั้ง20-30ไร่สินี่ ถ้าพี่น้องปลูก5 ไร่ฉีดจนได้ขุดพี่น้อง พี่น้องข้องใจในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้ครับเข้ามาพูดคุยได้ ฮักแพงกันไว้เด้อพี่น้องเด้อฮักแพงกันไว้ดีกว่าซังกันครับ มีปัญหาหยังก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามเข้ามาพูดคุย มีข้อเสนอแนะดีๆก็คอมเมนต์เข้ามาบอกครับพี่น้องเขาจะได้มาอ่านคอมเมนต์ แล้วก็นำไปใช้เพื่อเป็นแนวทางครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปสนิครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับพี่น้อง